เรื่องราววันนี้เกี่ยวกับสาวร้านพิซซ่าที่โดนแก๊งอันธพาลบุกเข้ามาเตรียมจะลุมจัดการแถมยังถือกล้องถ่ายคลิปวิดีโอมาแต่ไกลด้วยนะแต่ที่ไหนได้เกมมันอาจจะพลิกเล็กน้อยเมื่อเธอคนนี้สู้กลับไปแบบหนึ่งลุมห้าจนมันกลายเป็นไวรัลหลายสิบล้านวิวแถมได้มารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วเธอคนเนี้ยเป็นถึงยอดนักสู้อีกต่างหากเออซึ่งเรื่องราวสุดอนิเมะครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเราสรุปมาให้ในคลิปคลิปนี้แล้วครับแต่ว่าก่อนจะไปดูอีกเรื่องนึงที่ทุกคนไม่ควรพลาดกันเลยก็คือการโหลด Heartopia มาเล่นเนี่ยแหละเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นเกมยอดฮิตที่มีผู้เล่นจากทั่วโลกและกำลัง mass ในไทยสุดๆด้วยความที่ Heartopia จะเป็นเกมแนว slow life สุดฮิวใจที่เราจะได้หลีกหนีจากความเป็นจริงมาสร้างตัวละครน่ารักน่ารักแต่งบ้านในฝันแล้วก็พัฒนาเมืองให้น่าอยู่ไปพร้อมๆกันแล้วไว้ในเกมนี้คือดีมากๆอ่ะทั้งภาพสีเพลงประกอบและสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักอีกโอ้โหเห็นตัวละครกราฟิกดูชิลๆแบบนี้แต่ว่าในเกมเขาให้อิสระแบบจัดเต็มมากเลยนะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากทั้งทำฟาร์มปลูกต้นไม้ดูแลสวนทำอาหารหรือว่าใครเป็นสายสร้างบ้านชอบตกแต่งเกมนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์แบบครบเลยแถมน่ารักน่ารักติดๆทั้งนั้นด้วยเรียกได้ว่ารวมทุกความ feel good สดใสดีต่อใจไว้ในเกมเดียวจริงๆแล้วตอนนี้เขาก็มีอัปเดต patch ใหม่กับแฟชั่นฤดูน้ำแข็งหิมะแถมกำลังจะมี collab กับ My Little Pony อีกด้วยความสนุกฮิวใจจัดเต็มขนาดนี้คอมมูในไทยก็เหนียวแน่นกันมากยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดรีบโหลดติดเครื่องกันไว้ได้เลยทั้งใน iOS Android พี ซี และ Steam Let's Heartopia ไปด้วยกันนะทุกคน คือเรื่องราวครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่เมืองแลงคาสเตอร์ครับรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าเกรซี่อายุสิบหกปีเธอทำงานอยู่ที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งซึ่งเมื่อตอนต้นปีเนี่ยตอนที่น้องเขาเรียนอยู่เนี่ยครับเธอก็เคยมีปัญหากับผู้หญิงคนหนึ่งทีนี้เนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเธอก็รู้ว่าเกรซี่ทำงานอยู่ที่ร้านพิซซ่าคนเดียวก็เลยชวนเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนนะครับแล้วก็ผู้ชายสองคนเนี่ยนั่งรถไปด้วยกันเลยคันเดียวเพื่อวางแผนหวังที่จะไปจัดการกับเกซี่นี่แหละซึ่งเอาจริงๆเนี่ยด้วยความที่อยู่ๆก็มีผู้หญิงสามคนแล้วก็ผู้ชายสองคนมาหาเรื่องผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ยมันดูจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆดูยังไงก็สู้ไม่ได้แน่นอนแล้วไอ้ด้วยความที่ว่าชีวิตติดคอนเทนต์กันหนักมากนะครับแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาก็เลยทำการถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วยทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่เปิดประตูลงจากรถแล้วก็วิ่งกูกันไปที่ร้านพิซซ่าร้านนั้นซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยครับที่เป็นคู่อริกับเกรซี่เนี่ยก็คือพอเห็นก้าเกซี่พูดคุยกันแป๊บนึงเนี่ยก็เปิดฉากเดินใส่เธอเข้าไปทันทีหมายที่จะผลักอกเกซี่เนี่ยไปก่อนเลยหนึ่งแมตช์แต่หารู้ไหมครับว่าโลกนี้เนี่ยมันมีคำว่าเปิดก่อนได้ปูดอยู่ฮะเพราะเกซี่เนี่ยพอเห็นท่าแบบนั้นเธอก็ผลักสวนกลับมาอย่างทันควันแถมหลังจากนั้นเนี่ยก็จ้วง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 จนหัวของตัวเปิดคนนั้นน่ะไปกระแทกกับเคาน์เตอร์ร้านเลยแต่ความเวอร์ก็ยังไม่หมดครับเพราะว่าเกซี่เนี่ยเธอยังคงคว้าหัวฉุดกระชากลากดึงถึงขั้นประเคนเข่าใส่แล้วเหวี่ยงเธอคนนั้นน่ะข้ามสะโพกแบบโคตรทรงพลังจนเธอคนนั้นน่ะลงไปกองกับพื้นเลยและไม่พอแค่นั้นนะเกซี่ยังคงดึงหัวต่อและก็เหวี่ยงจนคนที่มาหาเรื่องเนี่ยหมุนติ้วรอบร้านอย่างกับนั่งม้าหมุนเวอร์ชั่น speed คูณสิบอ่ะเออพอ landing ถึงพื้นปุ๊บเนี่ยเกซี่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจ้วงต่อแบบรัวๆอีกหลายทีโดยไม่ต้องมี cooldown ใดทั้งสิ้นซึ่ง เพื่อนที่มาด้วยกันนั้นเนี่ยในกลุ่มเนี่ยครับก็เห็นท่าไม่ดีแล้วว่าเพื่อนตัวเองกำลังจะกลับบ่อเกิดก็เลยพยายามจะจับแยกครับทั้งที่มือตัวเองก็ถือกล้องไว้ด้วยมือหนึ่งอ่ะซึ่งแม่สาวพิซซ่าเกซี่คนนี้ก็ยังไม่หยุดฮะเปิดโหมด berserk ต่อเบนเป้าหมายจากคนที่นอนกองอยู่ที่พื้นมาเป็นไอตัวที่ห้ามแทนจนคนที่แยกเนี่ยก็กระโดนกระเด็นกระดอนโดนคนที่ถือกล้องด้วยชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดกล้องส่ายไปมาและสุดท้ายก็ตัดจบไปเออซึ่ง feeling ก่อนปิดคลิปเนี่ยก็คือเหมือนดูหนังสยองขวัญอยู่เลยอะที่อยู่ๆภาพมันก็ตัดไปเพราะโดนแบบอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งด้วยความที่ว่าเกมมันพลิกชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดแบบนี้มาก่อนเนี่ยครับรวมทั้งมันมีคลิปเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยออกมาบนโลกออนไลน์ด้วยเนี่ยแหละที่ทำให้เรื่องเนี่ยกลายเป็นไวรัลออกไปอย่างรวดเร็วเลยบางที่ก็คือมีคนดูคลิปเนี่ยครับไปกว่า ยี่สิบห้า ล้านวิวแชร์กันไปอีก หนึ่งแสน แชร์โคตรเยอะและนี่คือแค่จากหนึ่งช่องทางนะยิ่งถ้าเกิดว่ารวมทุกโพสต์ทุกแพลตฟอร์มเนี่ยน่าจะทะลุหลายสิบล้านวิวเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนที่ได้เห็นเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์กันใหญ่เลยบอกว่าเอ้ยเอาจริงๆเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรงเลยนะแต่คือสมน้ำหน้าสุดๆเลยที่พวกนั้นโดนจัดการมั่งอ่ะเป็นไงตอนนี้คงได้รับบทเรียนกันแล้วใช่ไหมเออหรือแบบว่าบางคนก็บอกว่าเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยยังไม่เคยเห็นใครโดนเหวี่ยงขนาดนี้มาก่อนเลยนะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาภาพของเกซี่นะครับที่กำลังเหวี่ยงอยู่เนี่ยไปเปรียบเทียบบอกว่าเนี่ยเหมือนเป็นช็อตที่เดอะฮักจับโลกิเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเลยนะซึ่งความเทพของเกซี่เนี่ยครับทำให้หลายคนเนี่ยออกปากเลยด้วยว่าอยากจะให้ลูกสาวของเขาเนี่ยเก่งเหมือนเกซี่มั่งจังอืมพร้อมกับที่ส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์สับแสลงของชาวเน็ตเอาไว้เต็มเลยเหรอครับบอกว่านี่แหละคือฟาโฟเออซึ่งฟาโฟเนี่ยมันย่อมาจาก F around and find out นะครับหรือก็คือลองไปก่อเรื่องดูสิแล้วจะได้เห็นผลลัพธ์เองอืมจนกระทั่งนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยทางพ่อของเกซี่เนี่ยก็ได้เปิดเผยตัวตนออกมาแล้วก็ออกมาให้ข้อมูลอัปเดตเรื่องราวต่างๆออกมาเรื่อยๆเลยล่ะครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยบอกว่ามันมีการเล่าเรื่องที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริงนะทำให้เราเลยได้เห็นนะครับว่าพ่อของเกซี่เองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นถึงนักเพาะกายที่ตัวโคตรใหญ่กล้ามนี่คือแน่นๆทั้งตัวเลยโดยตรงนี้แหละครับที่มันช่วยตอบคำถามที่ค้างคาใจหลายคนว่าทำไมเกซี่ถึงได้เทพขนาดนี้นะก็ดูคุณพ่อเขาดินะโดยพ่อเธอเนี่ยบอกว่าเกซี่ที่ทุกคนเห็นเนี่ยฮะเธอได้ฝึกฝน MMA หรือก็คือศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานเนี่ยนะมานานหลายปีแล้วและเธอเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงมากรวมถึงยังได้อารมณ์เดือดแบบพ่อของเธอมาด้วยทำให้เธอเนี่ยอัดพวกนั้นแบบไม่ยั้งเพื่อป้องกันตัวเองจนกระทั่งห้าคนนั้นต้องหนีเตลิดไปซึ่งในคลิปนี้เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแค่ประมาณหนึ่งนาทีใช่ไหมแต่ว่าเหตุการณ์จริงเนี่ยมันยาวไปถึงเกือบห้านาทีเลย โดยอัปเดตหลังจากที่คลิปคลิปนั้นเนี่ยภาพตัดไปเนี่ยก็คือเขาบอกว่าตำรวจได้มาถึงที่เกิดเหตุและเกซี่เนี่ยก็ไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงอะไรและตัวพ่อของเกซี่เนี่ยรวมถึงเจ้าของร้านอ่ะก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพวกอันธพาลเหล่านั้นแล้วด้วยซึ่งตำรวจเนี่ยบอกนะครับว่าหากจะต้องการดำเนินคดีต่อเนี่ยพวกเขาจะจับกุมทั้งหมดในข้อหาทำร้ายเป็นกลุ่มบุกรุกสถานที่แล้วก็ข้อหาอื่นๆอีกด้วย นะครับส่วนอัปเดตอาการของหัวโจกคนที่โดนจับเหวี่ยงเป็นโลกีเนี่ยเห็นในรายงานบอกนะครับว่าเธอคนนี้ถึงขั้นมีอาการบาดเจ็บหนักกระดูกเบ้าตาแตกซึ่งมันเป็นกระดูกบริเวณรอบดวงตาเนี่ยครับนะแล้วก็อาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดด้วย ซึ่งหน้าของเธอเนี่ยก็คือจะบวมไปอีกหลายสัปดาห์เลยจากความซ่าครั้งนี้เออแล้วความพีคยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพราะว่าไอวิดีโอคลิปอันนี้เนี่ยที่แก๊งเนี่ยเขาถ่ายเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้อะมันก็ได้กลายมาเป็นหลักฐานแน่นๆให้ทางตำรวจเขาเรียบร้อยแล้วด้วยโดยที่ตำรวจเนี่ยก็เอาคลิปนะครับคลิปนี้เนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดของร้านพิซซ่าร้านนั้นอะว่าแบบใครเป็นคนเริ่มก่อนอะไรยังไงกันซึ่งก็พบว่าทางเกรซี่เนี่ยไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนครับแถมเธอเนี่ยยังเป็นฝ่ายโดนบุกมาหาเรื่องจากแก๊งเนี่ยด้วยซ้ำตำรวจก็เลยถือนะครับว่าการที่เธอสู้กลับไปนั้นเนี่ยมันเป็นการป้องกันตัวเองตามกฎหมายแล้วก็ไม่ได้ตั้งข้อหาใดๆกับเกรซี่อืมส่วนตัดภาพมาที่แก๊งแก๊งนี้เนี่ยครับด้วยความที่มากันห้าคนนะมันก็เลยเข้าข่ายการทำร้ายในลักษณะกลุ่มครับที่ต้องมีคนอย่างน้อยสามคนขึ้นไปอ่ะซึ่งอันนี้ก็ห้าคนนะโดยถือว่าเป็นข้อหาที่รุนแรงอยู่ครับตามกฎหมายของรัฐนิวยอร์กซึ่งล่าสุดนี้เนี่ยก็เห็นว่ามีอัปเดตมานะครับว่าตำรวจในเมืองแลงคาสเตอร์เนี่ยโทรหาพวกเกซี่บอกว่าเด็กผู้หญิงทั้งสามคนน่ะถูกจับไปแล้วส่วนเด็กผู้ชายอีกสองคนเนี่ยก็ถูกพาตัวไปสอบสวนด้วยแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็สารภาพแผนทั้งหมดออกมาพร้อมกับถูกเตือนด้วยนะว่าถ้าเกิดยังเข้าใกล้เกซี่หรือว่าร้านพิซซ่าร้านนั้นอีกเนี่ยพวกเขาอ่ะจะโดนเล่นงานเป็นรายต่อไป นะครับซึ่งเรื่องราวมันก็เหมือนจะจบลงด้วยดีใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ครับมันมีเรื่องของผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาอีกเพราะว่าหลังจากที่พ่อของเกซี่เขาโพสต์แล้วก็แชร์พวกข่าวเรื่องเนี่ยแบบรัวๆใช่ไหมทางด้านพ่อของน้องผู้หญิงเสื้อแดงในคลิปนะครับที่เป็นคนถ่ายวิดีโอแล้วก็เป็นคนไปแยกเกซี่ออกมาจนโดนเปิดไปด้วยอีกคนนึงเนี่ย พ่อของคนคนนี้ก็เหมือนมีการโพสต์ถึงครอบครัวเกซี่รัวๆเช่นกันจนทางพ่อของเกซี่เนี่ยต้องออกมาสรุปให้ฟังนะครับบอกว่าเนี่ยจอห์นโคเปล่าเนี่ยพ่อแท้ๆของผู้หญิงเสื้อแดงในคลิปเนี่ยขู่จะเอาไม้เบสบอลมาทำแกเพราะรู้ว่าถ้าเกิดว่าสู้กันตัวตัวเนี่ยจะสู้แกไม่ได้แถมยังมีขู่ว่าแบบจะ ลูกสาวแกภรรยาแกแล้วก็ตัวแกเองอีกซึ่งพ่อของเกซี่เนี่ยบอกว่าต่อให้จะพยายามลบข้อความแชทแล้วก็บล็อกเข้าไปเนี่ยนะแต่มันก็ไม่ทันแล้วแหละเพราะว่าเขาอะแคปไว้หมดแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยพ่อของเด็กเสื้อแดงคนนั้นอ่ะก็กำลังจะติดคุกด้วยโดยหลังจากนั้นเนี่ยทางพ่อของเกซี่นะครับก็มาอัปเดตเพิ่มเติมอีกบอกว่า จอห์นอ่ะถูกจับกุมแล้วนะ และเนี่ยเป็นฟาโฟดอกที่สอง พร้อมบอกด้วยว่าลูกไม้อ่ะหล่นไม่ไกลต้นจริงๆ ก็คือโดนจับกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ยแหละฮะ โดยนอกจากนี้เนี่ยทางพ่อของเกซี่ยังบอกด้วยนะครับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเกซี่ทุ่มเทชีวิตให้กับสุขภาพและการฟิตเนสอย่างจริงจัง เธอฝึก MMA มา ห้า ปีแล้ว และเคยเป็นสมาชิกมวยปล้ำของโรงเรียนด้วย แถมตอนนี้เนี่ยเธอกำลังฝึกเพื่อไปแข่งประกวดรูปร่างเป็นครั้งแรก ทั้งที่อายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง ตอนนี้เธอเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับหลายๆคนที่ต่อต้านการบูลลี่และความรุนแรงแบบหมาหมู่ เธอคือหลักฐานที่มีชีวิตว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการฝึกฝนอย่างถูกต้อง มีทักษะการต่อสู้ที่ดี และมีวินัยเรื่องโภชนาการ แม้แต่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็สามารถป้องกันตัวเองได้ เออ โดยพ่อของเธอเนี่ยก็มีการเปิดขายโปรแกรมฝึกนะครับที่เกรซี่เขาใช้ฝึกตัวเองเนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปซื้อมาฝึกตามกันได้นะนะครับ ซึ่งนั่นแหละฮะไวรัลครั้งนี้เนี่ยมันดังมากๆจนมาถึงประเทศไทยเราด้วยเนี่ยแหละ คนไทยเราเองอ่ะพอเห็นคลิปนี้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นแล้วก็สะใจกับเรื่องเนี่ยไม่แพ้กันครับ คอมเมนต์บอกกันใหญ่เลยบอกว่าโอ้โหโคตรคุ้มค่าเน็ตเลยนะถ่ายวิดีโอมาประจานตัวเองแท้ๆนู่นนี่นั่นกันไป โดยนี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสอนใจเลยว่าเปิดก่อนบางทีเนี่ยก็ไม่ได้เปรียบเสมอไปฮะและบางทีอาจจะได้ปูดกลับมาอีกด้วยนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีเลยว่าอย่าได้ไปหาทำแบบเนี้ยที่ไหนกับใครเขาเลยนะครับซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นสรุปเรื่องราวสุดโด่งดังที่เป็นไวรัลหลักสิบล้านวิวในต่างประเทศนะครับและคนก็ให้ความสนใจกันไปหนักมากในช่วงที่ผ่านมานะแล้วเพื่อนๆเองเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ถ้าเหตุการณ์ตรงนี้มันมาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยคิดว่าจะเป็นยังไง ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณนี้ฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร subscribe LuckFast เอาไว้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมโหลด Heartopia มาเล่นกันด้วยนะ เกมสนุกภาพสวยเพลงดี มีให้เล่นหลายแพลตฟอร์มเฟี้ยวๆกันเลยเออยังไงไปโหลดกันได้ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับในคอมเมนต์ก็ได้ผมปักไว้ให้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายฮะ